สบายดีสบายดี พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่คือเก่าพี่น้องก็อยู่ที่ อยู่ที่บ้านอยู่ที่เฮือนเนาะตอนนี้เนาะพี่น้อง ก็คือมื้อเช้านี่พี่สาวหรือว่าเอื้อย ใส่น้ำเนาะเดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งหลานน้อย
สบายดี สบายดีท่านผู้ชม
โอ้
มักอ้ายก็สบายดี
นอน
บ่ยา
นอนดนแล้วบ่
เออโดนเลย
จะไปกวนมันแล้วแม่มันใส่น้ำแม่มันใส่น้ำทุกไม่ตู้นะ
แม่ใส่น้ำบ่ปะ
เอากระปุกนี่แหละ
พามาเบิ่ง
โอ้โห
เอื้อยก่อนป้าน้องมีนาสบายดีน้องมีนาสบายดีไหมไหม
มาก่อนสบายดีกัน ก่อนก่อนสบายดีสบายดี
เอ้าเป็นอะไรนี่
ทุกคนทุกคน
คือว่าใส่ละลุงตะลังนี่
สวยมากเมื่อย
ใช้น้ำเมื่อย
อืม
โอ้
สบายดีสบายดี
โอ้นางนางเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
สบายดีน้องมีนากินหมี่
มีนากินมีดิบเล่นโทรศัพท์อีกโอ
ใช่ไหม
้
ก็ผู้เดียวนี่แหละมันก็ตั้งหมู่
ใส่ดนแล้วบ่เฒ่า
ใส่แต่แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าตอนนี้เที่ยงเที่ยงเนาะ
ตอนนี้เที่ยง
เที่ยงเป็นจั่งใดอะเฒ่า
เมื่อยเก่า
เป็นเมื่อย
แห้งแล้วกินแห้งอยู่
เจ้าก็ยังหาไปใช่ก็เจ้ากินข้าว
มันช่วงไปใส่
ไปกวดอยู่บ่
ไม่ได้กู้แล้วเมื่อยแล้วก็ไปใส่หมอนางคลินิกใส่
ไปใส่สโลมนี่น้ำเกลือนี่
อืมใส่เซรุ่มใส่ยาวิตามิน
มื้อนี้ก็เงินเดือน YouTube ออกแน่แต่ว่ายังบ่ได้ไปเปลี่ยนซ้ำเปลี่ยนมาซื้อเครื่องเข้าเรือนนี่ล่ะเมื่อยแรงเว้ย
เมื่อยแห้ง
จักมื้อล่ะ
เมื่อยวานนี้
วานนี้อืมเราก็ปิดแม่นบ่
เมื่อยเออกระเหลืองเห็นตัวเหลืองเหลืองเหลือง
เหลือง
เมื่อยตาเหลือง
เงินที่ครูนำให้เจ้าเอาซื้อกินอยู่บ่
ชื่ออยู่ชื่ออยู่
ฮะ
มีชื่อกินอยู่
ซื้อบักไม้มักตอกหั้นแหละ
ก็กินกินใช้ยาแล้วก็สองแสนนั่น
ใส่ยาตอนนั้นบ่
กี้นั่นตะกี้มีแสนหนึ่งเลยแสนแปดจะมาสองแสนแสนแปดสิบ
ใส่นี่บ่
แสนแปดสิบ
แต่ก่อนแสแต่ก่อนแสนเท่า
ก่อนแสนหนึ่งปีกายใช้แสนหนึ่งแพง
ปีนี้แสนแปด
ปีแสนแปด
แสนแปด เพิ่มขึ้นแปดสิบพัน
อืม
ว่าแล้ว
ค่าน้ำอันนั้น น้ำเกลือกะมีแต่แสนหนึ่งค่าวิตามินนี่แปดสิบก็แสนแปด
อ๋อ ก็สิหมดแล้วเด้เนาะ
สิเบิดละ
แต่พี่น้องน้ำเกลือก็สิหมดละ เอื้อยเป็นเมื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นเมื่อยแล้วก็
แต่ เมื่อยบ่ทันได้วินดอกมีแต่แนมเบิ่งคนน้อยๆแล้วก็เออยืนเป็นแนมลงสูงสูงมันลึกแบบมันลึกนะ
เมื่อยเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปหาสั่งเครื่องบัดนี้ จั่งใดก็น่าจะหมดแล้วน้ำเกลือเอื้อยก็ เหลือน้อยเดียวเนาะ
อะไรเดียว
กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้
ได้กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
กินข้าว
กินข้าวกับหยัง
แกงเขียดมะนาวแล้วก็กินกล้วยข้าวกับกล้วย
กินข้าวกับกล้วย
กล้วยอืมข้าวกับกล้วยนะกับเขียดมะนาว
กับเขียดมะนาว อืม อืม ว่าเนาะพี่น้อง ความเจ็บความเป็นมันกลับมาตลอดนั่นแหละ สุขภาพเราบ่แข็งแรงก็เป็น ข้อยก็ยังเป็น แต่ว่าก็ไข้ๆแหน่
อือฮึ
เป็นดุอยู่ข้อยก็ อาการนอนบ่พอหรือหยังมักเป็น เอ้าฉะนั้นก็นอนพักผ่อนซะเอื้อย
อืม
เราก็สิไปหาสั่งเครื่องต่ออีกบัดนี้เนาะ
วันชั่วโมงหนึ่งก็เบิดละ
อืมแป๊บเดียวก็สิหมดเดี๋ยวสิ เข้ามาเบิ่งอีกจักหน่อยตื่นแล้ว
ง่ายปูดออกมันปวดมันมาหาก็นอนมัน
อ้าว เอ้ย งงแล้ว
หุ่นบ่าวนะ
ตะ
บ่าว มึงบ่าว เห็นบ่าว
ตื่นบ่หายอีกบ่จังนี่
หึ
อย่าไปคิด
นอนต่อกล้วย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  แม่มันเมื่อย
ปล่อยให้น้องหลับเด้อ บ่ได้สนทุกคนนั่น มันบ่ค่อยให้พี่น้อง เดี๋ยว มื้อนี้นะเนาะพี่น้อง บ่ใจสิ ไปจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวสิไปสั่งเครื่อง สั่งซีเมนต์อยู่ ต้นหนึ่ง แล้วก็ ซีเมนต์ต้นหนึ่ง ดินจี้ ร้อยห้าสิบก้อน ปูนแดง ห้า กระสอบเพราะว่า พี่เขยเราสิเท อันนี้ก่อนก่อนจะสาบเนาะ ก็กำลังสิมีแผน สิ สาบ อันนี้ก็จับเหลี่ยมไว้นี่ก็ นี่แหละ เดี๋ยวสิไปหาสั่งเครื่องก่อน ว่าจะเท่าใดเท่าใดก็เดี๋ยว ไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ถือว่าการสาบนี่ เพราะว่าเป็นหยังคือต้องเฮาต้องเฮ็ดให้มันแล้วไวๆเนาะโตสาบผนัง คันแล้วแล้วก็มันก็สิได้เบาแน่นะ ยังเหลือแต่พวกเพดานกับ กระเบื้องปูพื้น มีพวกนี้ เดี๋ยวสิออกไปอันนั้นก่อนสั่งเครื่องสั่งของไว้ก่อน เพราะว่าพี่เขยเพิ่นก็ว่างเนาะ เราจะให้ไปสั่งเครื่องมาเฮ็ด ให้มันแล้วซะ ตัวใดที่เฮ็ดได้หั้นนะ อันนี้ก็คือปรับ เครื่องมานะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องเขาเจ้ากำลังมาส่ง เฮาสิ่งที่เฮาได้สั่งก็คือ ดินทรายหนึ่งรถรถหนึ่งล้านหก ปูนเขียว กะ ต้นหนึ่งต้นหรือว่าหนึ่งตันเนาะแล้วก็ยังมีอีก ปูนแดงห้ากระสอบ ดินจี้ร้อยห้าสิบก้อน แต่แต่ว่าเท่านี้ก่อนแต่ว่าน่าจะบ่พอนะพี่น้องน่าจะได้สั่ง เพื่อนหลังนี้บ่ฮู้ว่ามันสิหมดไปจักตันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่ว่า คืองบของเฮาเฮ็ดนะมีเท่านี้ก่อนเพราะว่า คือว่าแหละ เฮาเงินเฮามันบ่พอเนาะพี่น้อง บ่พอ พอจักตันหนึ่งสมมุติว่าเดือนหน้าเอาอีกจักหนึ่งหนึ่งต้นปูนหั้นนะเพราะว่าเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเฮาถือว่าหลายเลยพี่น้อง หลายเลยแล้วแหละ
ผมมันยังขนาดเลย ล่ะ
สบายดีจ้า
ล่ะอันนี้ว่าใจพี่น้องเลย หัวมันหยึงขนาดบ่รู้ล่ะมันกินน้ำผู้เฒ่านะ
เพิ่ง ซื้อมะเขียบมา อยู่ไทยเอิ้นว่าน้อยหน่า
ที่เรามาเขียมาเขีย
ที่ลาวมะเขียบอีสานก็เอิ้นคือกัน
อ้าวบ่อ้ายก็กินบ่หั่นน่ะ ป้าบ่อ้ายก็กินบ่หั่นน่ะ
กิน
อ๋อ ไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ย่าย่าไข่เพิ่นมาเยี่ยมหลาน อากลับแล้ว
บักลาก็กินเด้อ
กินได้อยู่บ่แม่แขวโหว่แล้วก็ ใช้
เปล่าแค่ออกเลยเนี่ยว่าเลยเนี่ย
ไหน
เอาแขวออก
อืม
เจ็บบ่แม่เซาเจ็บแล้วเด้
เจ้าแหละ ไม่ได้เจ็บเลยนะ
เขาออกบ่ได้เจ็บบ่
ฮะ
ม่วนบ่
มันสิออกแล้วเลยมันนั้น
มันจะออกอยู่แล้วครับเป็นไรปุ๊บออกเลย
แม่บักข้านได้ว่ายาสักไรเจ็ดแปดก่อนก็กินหันลงไปหมดเผ็ดยาเอาอีกแข
เจ็บแขวบนมือร่อนนี่โอ้เจ็บ อืม
โอ้ยไปถอนดีกว่าเจ็บกระดอกกระเดี่ย
เออ อ้าวบ่มีเงินนี่แหละหลัง
โอ้ยมันบ่ได้แพงนะ
ค่อยทั้งยาทั้งอย่างก็แปดสิบนี่เจอ
จะซีบเลย เอามันมึงพี่นี้
เออ
มันย่าง
มันอยู่อย่าง
มันโมบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่แม่นสิว่า สี่ห้าแสนเจ็ดแปดแสนบ่แม่นได ดำห้าหกสิบพันนี่นะแปดสิบพัน
เจ็บเราไปเอาอ้อยคอยก็เล่าบอกว่าเจ็บแล้วเขาไปเอาอ้อย
ไปถอนออกถอนออก
ใช้แถวใหม่
บอกคันได้แค่กระดูกก็พอใช่อยู่ละ เมอันเมลุงผู้ฮะใช่แค่กระดูกแห้งงามกระจันอยู่ คือผู้สาวนี่ คนว่าคนตุยแล้วเจนี่เมลุงผู้นะ
บ่ฮู้แหล้วผู้เฒ่านำมือนับเฒ่าข้อยบ่จัก
มี ค่อยไปค่อยก็อ้าไผอยู่เลยนะเมื่อค่อยแม่นเมลุงผู้
ทำอะไรนะ
แต่มันป้าอัน แต่แต่ป้าแล้วละ ไอ้ผู้ไปเอาเมฆกระลิงกระลีดเราอยู่ลูกมันเด้อยู่อาทิตย์
อืม
อันนี้โอ้ย แต่หุ่นหุ่นกระโต
ให้ลุงไปไหนลุงนอนบ่
รถมาไว้บ่
ตำหลังค่อยอีไดเมลุงผู้หันได
บ่
เอามากินอยู่พ่อเด้
รถมาเอาอยู่บ่ไว้
ลบมาเอาพลูตายแล้วไปเป็นโรคบ่พ่ออยู่สวรรค์ได้สามคืนแล้วพอดีตาย
เอ้าเลาตายแล้วบ่ลุงพัว
หลวงปู่ตายแล้วตายเนี่ยไปโรคบ่พ่อกับบ่าวน้อยเห็นดี
อื
อยู่ได้สามคืนแล้วตาย
ม
บ่าวน้อยเว้าฟังเมื่อไปกินดอกคำหูนี่
ตายแล้วเนาะ
กิน นะ
ไปกราบมั้ง
กิน กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปไล่ห้างห้องน้ำ มื้อใดมื้อใดก็ตายเลย
ความดันขึ้น
เอาแม่
ไปไว้หน้าตู้แล้วแม่
หมดแล้วเนาะเฒ่าเนาะ เดี๋ยวพี่น้องใกล้สิหมดแล้วตอนเฮามาตอนนั้นยังอันนั้นเป็นชั่วโมงเลยกว่าสิกลับมาเพราะว่าเฮาไปสั่งเครื่องเด้ ไปสั่งเครื่องโอ้ เติบหนึ่งอยู่ดอก
ว่าได้สิบสองสิบปลายโมง
ส่งแต่เช้า
เอื้อย
เอาไป
อืม
แก้มจนโวก <laughs> ก็เถาะ
จอยจอย
ยังฟังเพลง
กินแซ่บกินหยังก็แซ่บเบิดหั่นล่ะจอยลงจอยลงจอยลงจะเป็นอะไร
เลือดบ่พอ
กินแซ่บอยู่บ่
กินแซ่บกินนะแซ่บ
เลือดบ่พอ
เลือดบ่พอเนาะ
จอยลงจอยลง กินหยังแซ่บเบิด
ลูกปนวงนมแหละแห้งตื่ม
ในนี้แหละคอย เขาเลี้ยงลูกน้อยเขาบอกลาคนนี้ บอกว่า อยู่มุทุผ้านะก้ากระโตเนี่ยเอาลุยเอาลุยเอาลุยจนหนักตีนตัวเอง มันลูกหูข้ามหูข้านเนาะ
มัน มัน
อืมเจ้าจิน
มันมันหู
อืม
บัดใดออกลูกออกแล้วเฮ็ดบ่อีแตะกับตุยรู้รู้คือผ่าบัดใดลูกลูกกินนมน่ะจอยลงจอยลง
อืมอืม อืม
แตะ ปักอ้ายแอ้ในฮู้ความเด้
อยู่เอ้ยนะ เขาก็เอ้ยมือแล้วเอ้ย
คนคือกันเด้อแต่มันน้อยซื่อๆฮู้อยากคือกันหมู่อีห่านั่นๆๆ เออ
อ้าวยา
หลานเด้อ
ประตูบ่เมิดซ้ำประตูนะ
เป็นลูกหลานเอาอีพ่อบ่หมดซ้ำบ่
ซ้ำ
มา เดี๋ยว
บ่แซ่บที่บอกกินกับหลานสองคนมากิน
ลง
กินกับไผ
ลงลงมากินสมาธิเลยนี้
อีนางปุ้ย ไปกินสามัคคี
มากิน
ไปกินสามัคคีพี่น้องเลย
เดี๋ยวเสือไปซัก ไปซักให้ พอหมักนุ่งเสือนี่ไปซักให้ เสือเลยไหม
เขามั่งลงกูก็เช็ดเฮิน
แต่ก็เฮ็ดบ้าหลายเครื่องเราใส่เอาไปเช็ดเหือน
หมอ ไปใช้เครื่องนี่แล้ว
ไม่หงจับ
ไปใช้กระเป๋า
ปลดแล้วนะเอ้ยพอแล้วตอนนี้น่ะ
จับ
มาเดี๋ยวเราสิปลดให้เอาเอ้ยแป๊บเดียว
อืม หมด แป๊บเดียว
พอแล้วบ่ต้องเอาไปหมดขอนคือว่าเอาแหละขนาดน้ำแกงกับเวลามันขอนมีแต่ขี้ดิน
อ่าแพทย์ประจำ แพทย์แพทย์อีหยังนี่เขาเอิ้นแพทย์อันนั้นบ่
แค่จำเป็น
แพทย์จำเป็น
เบิ่งเด้อ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดเหลืองโหลดแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เหลืองบ่
เอ๊ะ
ก็บ่ไทยเอาติจ้ะ
ยามทายได้บ่เป็น
เฮ็ดให้ลูกมึง
อ่าพี่น้องเอ้ย
อืม
ลานเมื่อและชะมอย
เอามือหันไป
มา
และ
คมอันนั้นไว้
ชามโตตกแจ๊กแจ๊กตกแจ๊กเนาะ
ปงเข้าไป
ไม่แกะ
เขาโลกินได้ไหมลูก
เก้อเก้อเจ็บเด้คอยจะเจ็บแทนเด้
กิน
คอยกิน
กินเนี่ยกินแม่
ครับตัวนี้เนาะ
กิน ว่าลานเมื่อและชะมอยแล้ว
อืม
ลานช่องโตเมื่อนั่งชามโต
มันเพิ่นไว้ คือ
ช่วยกันให้บ้านนี้
มา
แพทย์จำเป็นพี่น้องเอ้ย น้องชายเพิ่นไปปลดให้อัน
ทอดนี่ลูก
ปลดให้เอื้อยเพิ่น
สองเท่า
เห็นเห็นบ่ล่ะ
เฮบโล
เห็น
บักเขา
ซูมกล้องเข้าไปอยู่ปัน
มือซอยเมียช่วยคอย
เขาเล่นโทรศัพท์มาสอง
หลังความยาน
เก้อเก้อเก
เท่าจนจน้วิ่นหู
อเจ็บแทนเด้
บ่เป็นหยังดอก
ปิ้งปังปิ้งปังหาเขาว่านั่งโทรศัพท์
เห็นละเบิ่ง
เพิ่นปลดให้อัน
หนึ่งสอง
ให้น้องเอ้ยเสียวเด้ข่อยเด้
ยังเรากินได้นี่นะ
หาอันนั้นติดนะแม่ <laughs> เลือดจุดติดติดออกเหรอ
ถอดพูด แบบบ่เป็นของตัวเอง
บ่ว่าจะทอดก็เน้นไว้เพราะว่านั้นเน้นไว้แล้วก็ทอด
เดี๋ยวอย่าแล้วบ่เป็นหยังดอกเด้เท่าละ
เอาอันนั้นเด้เออสำลีอันนั้นเขาบ่ได้เอาให้บ่
บ่เท่าละ
อยู่ในอีแม่เด้มีน่ะ
อืม
<laughs> อันนี้ก็ไล่คุบอยู่พี่น้อง
เท่าละ
ฟังมือปุ่มนี่
ไล่คุบอันน้ำหวานประตูอยู่โก
มือปุ่มเนี่ย มือปุ่มนี่
เลือดไหลกันยังวะน่ะไปเอาอันนั้นมาใส่แม่
บ่หลาย เอาซิชูมาเด้อมีหยังก็ได้
แม่
นั่นนั่นนั่นอาจำดีนะ
สำลีมาไหม
สำลีน่ะแม่เอ้ยนี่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 เออสำลี
สลีแล้วก็เอาอันนั้น ยิงเงินเลือด
อันนั้นเฮาหมดละบ่น้ำเกลือเฮาน่ะ
อ๋อเย็นเย็นเย็นมันก็ดีแล้วแหละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคแล้ว
มันค้างแต่เธอ
เย็นเย็นรอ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 อย่างนี้เออรอรอ
เช็ดไปนี่นะเน้นๆๆเนี่ยเออ
เออบ่ต้องซุน
อย่างนี้
น้อยนาเหีย
มั้งเออพอแล้ว
เอาแป๊บนึง
แล้วก็เอาแค่นั้นติดไว้อ่ะ
ได้ได้บ่เป็นหยังดอก
แต่มันก็ดีใช่มันก็เศร้าละฮะ
เออเลือดลายเลือดลายไปให้
พี่น้อง หัวใจ
แบบจำเป็นซ้ำ
บ่มีเลือดอยู่ยังเลือดนี่
แพทย์จะเป็น เลือดจะจี๊ดๆออก
แล้วเนาะ
ให้โทษที่สาม
ประมาณ ตั้งแต่
เลือดแห้งหลาย
ใส่จักโมงก่อนเถาะใส่แปดบ่
แปดโมง
อันนี้มันบ่แม่นแนวกินเจ้าได้กินกาบ
เช้าทอด
เออกินกามาดูคอยนะ
กินหลายๆบัดนี้เถาะ
แล้วมันจับไหล
อีพ่ออีพ่อผัดบ่มักได้หมองแม่
เวลาว่างๆแหละ เดี๋ยวสิพาไปใส่เลือด เงินยังอยู่เตี้ยดอก
เออยังอยู่
เดี๋ยวสิพาไปใส่เลือด
ใส่ใส่
เบิ่งครับอยู่โรงหมอมีบ่
แต่แล้วเออบ่เคยหมอเฮามีบ่
บ่มีเฮาสิพาไป ไปแขวงพุ่นละ เออๆเดี๋ยวหลังจากเอื้อย ปลดแล้วนะพี่น้องกับ
กินข้าว
เอื้อยกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้ว
ก็อิ่มแล้วสบายดีเด้อท่านผู้ชม
นอน คลิปเก่าหั่นแหล้ว
คือมากิบไม่น้ำตัดไปตัดมา
กินอาหารมื้อนี้บ่รู้มาเบิ่งก่อนคือหยังเฮาก็กินแล้วเมื่อกี้นี่
หมดอะไร
อันนี้เป็นเขียดเขียดขมๆมันนะพี่น้องเขียดเขียดบักนาวบ้านเราเอิ้น เขียดบักนาว เออเอาไว้โลดพ่อ มีแต่เขียดบักนาวหั่นแหละ แล้วกับกุ้งอิหยังก็ร้อยซื้อมาให้เขากิน ซุมเด็กน้อย
ไม่ได้กินซ้ำ ซื้อมาแล้วก็มันเด็กน้อย
ข่อยบ่ได้กินกุ้งจักโตเลย
เอ้ยก็ไม่ได้กินเด็กโตคือกัน
ยะบ่เป็นหยัง ไว้ลูกให้หลาน
ทำที่จะเห็นชื่อ
อืมเหม็นขี้เต่าอีปุ้ยเด้ พึ่งพึ่งมา
อุ้ย
อ่ะพี่น้องเอ้ยจังสั่นแหละเนาะเอื้อยก็ปลดแล้วปลดจากกัน ใส่สโลมล่ะ
เอาก็ขึ้นมานั่น
เดี๋ยวก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ไปหาสั่งเครื่องสั่งของพี่น้องเอ้ย โอเคไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อ